สมมติตรงนี้2/3คูณ c prime c prime คืออะไร 2.4 ใช่ไหม ยัดเข้ามาในนี้ปุ๊บ ยัดเข้ามา 2.4 คูณ2/3ก็ได้นี่เป็น cm prime แล้วใช่ไหม นี่ cm เอาไปแทนสูตร ก็คือเอา cm เนี่ยมาใช้แทนเห็นไหมในสูตรเนี้ย เนี่ย c prime เนี่ย ต่างแค่เอา cm เนี่ยมาใช้โอเคไหม ไปคูณ2/3ก่อนโอเคไหม แล้วก็บอกว่า มุมฟรีของดิน c prime 18 องศา ก็เอา 18 องศามาใส่สูตรนี้ก่อนเนี่ย tan 18 เห็นไหมเนี่ย tan 18 คูณ2/3แล้วไปใส่ arc tan ใช่ไหม มันจะได้องศาใหม่ออกมาเป็นค่า อะไรค่า c m prime ถูกไหม ก็ประมาณเอา2องศาเอาเวลาสอบจริงถ้ามันเป็นจุดนะ 12.2 เนี่ยก็ปัดลง 12.6 17 ก็ปัดขึ้น 13 โอเคไหม แล้วก็เอามุมเนี้ย 12 องศาทำอะไรต่อไปเปิดตารางใช่ไหม ถูกไหม ไอ้มุมนี้ให้มาเพื่อเปิดตารางเลยเพราะเลยเนี่ยตาราง โอเคไหม แต่ว่าข้อนี้เป็น local ปุ๊บ เอามา modify ก่อน เป็น12 18เป็น12โอเคไหมถ้าไปเปิด18นี่ผิดเลยนะ ถ้าเป็น local นะ จะไม่ local อ่ะท้องถิ่นใช่ไหม local คือท้องถิ่นต้องเอามา ประยุกต์ก่อน จะไม่ง่ายคือเหมือนกับเฮ้ยเรา พูดภาษากลางแต่เราไปภาษาท้องถิ่น บางจังหวัดนะเฮ้ยต้องไปปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นก่อนคือต้องเอาปรับแก้อะไรเงี้ย ถูกไหมไปพูดอย่างนี้เขาก็เฮ้ยไม่เก็ตเราต้องไปปรับแก้ ให้เหมือนท้องถิ่นก่อน พอมุมท้องถิ่นปุ๊บเราก็ให้ใส่สูตรเข้าไปโอเคไหม เนี่ย12องศาก็เปิดตารางมา12ก็ใส่เข้าไปเนี่ย ได้ค่า NC 10.76 NQ 3.29เงี้ย ก็เอามาใส่ 10.76 3.29 ถูกไหม แล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมเนี่ย เหมือนเดิมสูตรเดิมเลย แต่อันนี้เป็นสูตรผืนผ้าใช่ไหม ผืนผ้า local ใช้สูตรไหน ผืนผ้า local เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นรูปแบบไหนใช่ไหม ใช้สูตรไหนใน8อันนี้ ผืนผ้า local shear ใช้สูตรไหน
อันแรกฝั่งขวาป่ะพี่บนสุด
อะไร
local shear
Reticular Coating
ขวาเหรอ ผืนผ้านะผืนผ้านะ
ล่างสุดขวามือพี่
ทั้งสุด
ล่างสุดขวามืออ่ะใช่
ใช่
ใช่
บนสุด strip นะเอออย่าผิดนะอย่าผิดนะ
แล้ว โอ้ยไม่อยาก จะโชว์เลย
เออใช้ได้ถ้าอย่างนี้อย่างเงี้ย ถ้าผิดยาวนะถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้ทดสอบนี้เออถ้าผิดนี่รันยาวเลย
เออยาว ยาวเลยพี่
ที่ทำมานี่โดนหักเลยเออดูให้ดีนะเว้ย strip แปลว่าเส้นนะ
พี่ฟอร์ดฟ้องแขก
นะ อะไรนะ
เปล่าเปล่าพี่เปล่า
อืม ดูให้ดีนะเว้ย ผืนผ้าคือ rectangular นะเว้ย เออ circular คืออะไรเหมือนกับ circle อะวงกลมใช่ไหม square ก็เข้าใจแล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม square rectangular เป็นคำศัพท์ สี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคไหม strip แปลว่าเส้น strip ใช่ไหม strip คือเส้น strip เส้น square จัตุรัส circular วงกลม rectangular ผืนผ้าจำไม่ง่าย ไอ้ผืนผ้าสูตรมันยาวกว่าเขาเห็นไหม สูตรมันยาวกว่าชาวบ้าน ถ้าผืนผ้านะจำไม่ง่ายสูตรมันยาวเนี่ยดูเนี่ย1 บวก 0.3 บาเต็มที่เลย โอเคนะ จำให้ดี อย่าผิดสูตรนะ เนี่ยผืนผ้าปั๊บมาสูตรนี้เห็นไหมสูตรยาวๆเลยนะ ใส่เข้ามาปั๊บแทนค่า C ปรับแก้แล้วเป็น local ใช่ไหมเป็น CM ถูกไหม CM 1.6 ถูกไหมเนี่ย C ตรงนี้ใช่ไหม 1.6 เพราะเป็น CM ถูกไหมปรับแก้ไป local แล้วปรับแก้อะไรอีก ปรับแก้มุมใช่ไหมเป็นมุม M จาก18เหลือ12ใช่ไหม คือง่ายๆประมาณ2ส่วน3หมดแหละ อันนี้ก็2ส่วน3นี่ก็2ส่วน3ใช่ไหมเออ18ก็2ส่วน3เป็น12เนี่ย ก็2เนี่ยไปเปิดหาค่า n ต่างๆออกมา nc nq n gamma ออกมาใช่ไหมก็แทนเข้าไปเนี่ย n ก็10.76อันนี้ก็3.29อันนี้ก็0.85ใช่ไหม แล้วฐานราก กว้างคูณยาว อันไหน b ไหน l 2คูณ2.5 เมตรค่าไหน b ค่าไหน l ทวนใหม่
B คือ2 L คือ2.5
ถูกต้อง b คือ2ใช่ไหม l 2.5อันนี้ l ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย b นี่เอามาใส่ b ก็คือ2ใช่ไหม b ส่วน l ใช่ไหม l 2.5ใช่ไหมอยู่ข้างล่าง b ข้างบน l ข้างล่างโอเคไหม โอเคไหม l คือความยาวอะ long อะ long length เงี้ยเออ ใส่ปุ๊บ แล้วแกมมานี่นะส่วนใหม่ ก้อนนี้แกมมาบนหรือล่างไอ้ก้อนนี้บนหรือล่าง ก้อน3อะ
ล่าง
ล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นแกมมาเป็นเท่าไหร่ แกมมาล่างใช่ไหม ก็คือ 2.1 ถูกไหมล่างนี่ล่าง แล้ว NQ อ่ะ บนหรือล่าง ไอเนี่ยบนใช่ไหม บนนะ นี่ล่างนะ เพราะฉะนั้นแกมมาล่างของก้อนนี้ 2.1 โอเคไหม 2.1 ค่า B 2 เมตรใช่ไหมL 2.5 เมตรปุ๊บปุ๊บใส่หมดละโอเคไหม ใส่หมดละ ก้อนแรกไม่มีอะไรเหมือนกันเนี่ย B หาร L ใช่ไหม B หาร L ค่า C ก็เป็น CM 1.6 มาใส่แล้วใช่ไหม NC ก็ใส่แล้วตามที่ตารางเปิดมานะ แล้วก้อนที่สองล่ะก้อนบนเนี่ย รู้ NQ แล้วใช่ไหม 3.29 จากการเปิดตารางมา เหลืออะไรเหลือค่า Q เอาใหม่ซิเมื่อกี้ Q คืออะไร Q ก้อนบน Q ก็คือ หน่วยน้ำหนักของดินน่ะ รู้ว่า DF คือ2 เมตรใช่ไหม แต่ถามว่า Q มันคืออะไรก่อน คือหน่วยแรงกดจากดินใช่ไหม รู้ว่าดินบนเนี่ยแกมมาคือ 1.7 ตันต่อตารางเมตร ถูกไหม แล้ว Q มันคือหน่วยแรงกดต่อพื้นที่ใช่ไหม ต่อพื้นที่ ลึก2เมตรไง เนี่ยมันลึก2เมตร เพราะฉะนั้น น้ำหนักกด ก็คือ Q Q ก็คือ แกมมา แกมมาคืออย่างนี้ใช่ไหม น้ำหนักต่อปริมาตรใช่ไหม แต่คูณความลึกไป2เมตรแล้ว คูณความลึกไป2เมตรใช่ไหมก็จะได้น้ำหนักกดต่อพื้นที่นี้ออกมา ก็คือ Q นะ ก็คือ2เมตรตรงเนี้ยก้อนเนี้ย2เมตร2เมตรของดินนะก้อนเนี้ย คูณกับ แกมมาข้างบนโอเคไหมก็เป็น 1.7 คูณ 2 คือ 3.4 โอเคไหมก็มาใส่ตรงนี้ปั๊บ ก็ได้ละ Q ออกมา QU จบใช่ไหม พอรู้ QU ปุ๊บก็ง่ายละ จะหา QA โจทย์บอกว่า FS เท่ากับ3ก็ตั้งสูตรเลย FS เท่ากับ QU หาร QA ถูกไหม เหมือนเดิม QA เท่ากับ QU หาร FS ก็เอา3ไปหาร 3หาร QU จบเนี่ยได้ QA ออกมา ตอบเลยถูกไหม นี่ก็เหมือนเดิม น้ำหนักก็คืออะไร คือ Q คูณ A ถูกไหม A คืออะไร พื้นที่ฐานรากก็คือ B คูณ L ใช่ไหมเนี่ย B คูณ L โอเคไหม เนี่ย A คืออย่างเงี้ย พื้นที่ฐานราก area นะ ก็ไปหารมา เอาคูณกันออกมา ปุ๊บเอา A มาคูณกับ Q เล็กก็เป็น Q ใหญ่นะจบเลย Q ไหนใช้ QA โอเคไหม QA คือ แรงที่หน่วยแรงที่ยอมรับได้ใช่ไหม เอามาใช้จริง ก็คือบอกว่าฐานรากเนี่ย รับน้ำหนักบรรทุกได้เท่านี้ ด้วยค่า safety factor เท่ากับ3โอเคไหมเราจะไม่ใช้เกินค่านี้ก็ต่อไป กี่ตัน ถูกไหม ระวังหน่วยด้วย โอเคไหมข้อนี้ยากไหม ต่างที่เดียวก็คือเนี่ยหา CM กับไอ้นี้ออกมาก่อน โอเคไหม ถ้าเป็น local ต้องปรับแก้ก่อน แค่นี้เอง ที่เหลือเหมือนกันหมด ถ้าเป็น general ง่ายกว่าไม่ต้องปรับแก้ โอเคไหม general ก็ใส่ไปเลย C ไหนแก้มุมฟรีไหนก็หาออกมาเลยจบเนี่ย general โอเคไหม นะ ตรงๆแล้วก็เลือกสูตรให้ถูกว่าสูตรไหนสูตรไหนโอเคนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคมีคำถามไหมตรงนี้ ถ้าตรงนี้เข้าใจก็ที่เหลือก็คือ ขนมละอันนี้คือเบสิกของทั้งหมดเลย ถ้าตรงนี้เข้าใจหมดนะข้อที่เหลือก็คล้ายๆกัน มันจะใช้สูตรพวกนี้แหละ อ่ะมาดูข้อสอบเราข้อหนึ่ง อันนี้เริ่มมาเกือบชั่วโมงได้ข้อแรกข้อเดียว มา ข้อนี้สอบ ที่อาจารย์บอก 3.3 เนี่ย อย่าลืมไปดูมาโอเคไหมข้อหนึ่งนะ ทำยังไง สำคัญคือ ระดับน้ำเนี่ยมีผล ถูกไหมข้อเมื่อกี้ สองข้อแรกอะไม่ได้บอกน้ำมาว่าน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ยไม่มีระดับน้ำมาให้ก็คือคิดปกติเลย แต่ข้อสอบเนี่ยจะมีระดับน้ำมาให้ ระดับน้ำเนี่ยคือ ไอ้ GWT อ่ะ ย่อมาจาก ground water table ก็คือ ระดับน้ำใต้ดิน อย่างเช่นถ้ามันสูงเนี่ยแต่ว่า เหมือนเราสร้างสะพานเห็นไหม สร้างตอม่อสะพานแล้วมีน้ำอยู่ข้างบนแม่น้ำเงี้ย ข้อเนี้ย อย่างเงี้ยก็เหมือนสร้างบนสะพานบนน้ำตื้นอย่างเงี้ย แต่ข้อเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ย มันเหมือนกับกรณีนี้ คือน้ำใต้ดินมันอยู่ลึกบาดาลลงไปอ่ะ ซึ่งไม่มีผลต่อเรา ข้อเมื่อกี้สองข้อเมื่อกี้ คือกรณี1กับ2เนี่ย ทีนี้ข้อสอบจะมาถามกรณีที่ว่าน้ำมันอยู่สูงขึ้นมาเนี่ย ตรงกลางตรงเนี้ยทำยังไง มันซับซ้อนหน่อยข้อนี้ ซับซ้อน เดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้เข้าใจ อ่ะ ถามว่าซับซ้อนยังไงก็มาดูสูตรนะ สูตรก็เหมือนเดิม ถามว่าแบบไหนก็ดูมาว่าไอ้ข้อนี้ local shear ต้องทำไงก่อนต้องไปปรับแก้ค่า C ใช่ไหม C prime ให้เป็น CM ก่อนถูกไหม CM prime เงี้ย มุม phi phi prime ก็เป็นมุม CM prime ใช่ไหม ปรับแก้ก่อนปุ๊บ แล้วไงต่อ ดูว่าฐานรากเป็นแบบไหนใช่ไหมข้อนี้บอกว่าอะไร ตามข้อ 3.2 ฐานรากเป็นแบบไหน เมื่อกี้ฐานรากเป็นแบบ ผืนผ้าใช่ไหม ก็สูตรนี้ออกมาเนี่ย สูตรนี้ออกมา แต่ความแตกต่างคือ ถ้ามีระดับน้ำมาเกี่ยวข้องอย่างนี้ ไอ้ค่าแกมมาเนี่ยจะไม่ใช่เดิมแล้วนะ จะไม่ใช่ค่าเดิมแล้ว แล้วค่า Q อ่ะ ก็อาจจะไม่ใช่ค่าเดิมแล้วถูกไหม มันจะเป็นค่า Q bar กับแกมมา bar โอเคไหม มันไม่ใช่ค่าเดิม ซึ่งสองค่านี้ซับซ้อนตรงไหน ตรงที่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตามระดับน้ำ ระดับน้ำเนี่ย ที่ต่างกันเนี่ย มีผลต่อสองค่านี้ กรณีแรก กรณีง่ายก่อนกรณี3เนี่ย ระดับน้ำที่มันต่ำกว่า อันนี้เป็นฐานรากใช่ไหมฐานรากเรานะ ฐานรากอันนี้ต่อหม้อ ไอ้นี่ดินล่าง เส้นแบ่งดินบนดินล่างดินล่างฐานราก ดินบนฐานรากใช่ไหม ถ้า ระดับที่ความลึก ฐานรากกว้างเท่าไหร่นะเมื่อกี้ กว้าง B ใช่ไหม ฐานรากกว้าง B ใช่ไหม เขาจะพิจารณาความลึกที่ B เหมือนกัน ฐานรากลึกกว้าง10เมตร ก็มาดูว่าความลึก10เมตรเนี่ย10เมตรเหมือนกันเหมือนกับ กระจกเงาสะท้อนไง ลึกมา10เมตรสมมตินะ B ลึกมา B เนี่ย ระดับน้ำอยู่ไหน ถ้าระดับน้ำ อยู่ต่ำกว่า B เหลืออยู่เท่า B พอดี เท่านี้พอดี สมมติตรงนี้นะ หรือต่ำลงมาเนี่ย ทำเหมือนเดิม ค่าทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยทำเหมือนกันเลย โอเคไหม สูตรเนี่ยไม่ต้องสนใจทำเหมือนเดิมเลย ถ้าระดับน้ำมันต่ำกว่า ฐานรากลงมา B อันนี้ฐานรากนะ ต่ำมา B ระดับน้ำอยู่ต่ำกว่านี้ หรือเท่านี้ ใช้สูตรเดิมโอเคไหม ไม่ต้องปรับแก้อะไรทั้งสิ้นแล้ว แต่ ถ้าอันดับน้ำมันสูงขึ้นมา กว่า B สูงขึ้นมานะ แต่ไม่ถึงฐานราก ปรับแก้พจน์ที่3พจน์3คืออะไรพจน์นี้ใช่ไหม พจน์นี้คือดินบนดินล่าง เนี่ย เมื่อกี้คือดินอะไรนะบนหรือล่าง
ล่างครับ <coughs>
ล่างถูกไหม แปลว่าอะไรแปลว่าระดับน้ำอยู่ในดินล่างไงใช่ไหม อยู่ในเขตอิทธิพลของ B ถูกไหม ก็ปรับแก้เฉพาะดินล่างโอเคไหม แต่ถ้า ระดับน้ำมันอยู่สูงขึ้นไปอ่ะ ไปอยู่ดินบนล่ะทำยังไง ก็ต้องปรับแก้ พจน์ที่2และ3ถูกไหม ก็ต้องปรับแก้ ดินบนด้วยใช่ไหมเพราะน้ำมันมาเกี่ยวข้อง ทั้งสองชั้นถูกไหม เนี่ยสังเกตน้ำอยู่เตี้ยมาก น้ำบาดาลอยู่ลึกมาก ไม่ต้องแก้เลยเพราะดินเหมือนเดิมถูกไหม ถ้าน้ำมายุ่งกับดินชั้นล่าง ในเขต B ก็ต้องแก้พจน์หลัง ของดินล่าง ถ้าน้ำมันขึ้นมายุ่งกับชั้นบนดินชั้นบนบ้าง คราวนี้ต้องแก้ทั้งสองเลยแก้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เห็นไหมแก้พจน์2พจน์3ถามว่าแก้ยังไง อ่ะ ใช้สูตรนี้ พจน์ที่3นะ พจน์ที่3คือพจน์นี้ ถ้าน้ำขึ้นมาอยู่ที่จุดที่2เนี่ย เอาแกมมาบาร์ ไปใส่แทนแกมมา โดยใช้แกมมา prime เนี่ยแกมมา prime คืออะไร แกมมา prime คือ จำได้ป่ะ คือแกมมาของดินน่ะทั่วไปลบกับ แกมมาดินคือปกติคือ T นะคือแกมมา T คือนี้ แกมมา T คือนี้ใช่ไหมเนี่ยแกมมา T ใช่ไหม แกมมา T ใช่ไหม แกมมา prime เนี่ย prime เนี่ย แกมมา prime เนี่ย คือแกมมา T ลบกับ แกมมาน้ำ เพราะว่าอะไรเพราะน้ำมันเข้ามาเกี่ยวไง เหมือนน้ำมาอุ้มเอาไว้อะ พอน้ำมันอุ้มเอาไว้เนี่ย น้ำหนักของดินไอ้แกมมาดินเนี่ย มันก็ effective ไม่เท่าเดิมละถูกไหมต้องปรับแก้ เหมือนกับคล้ายๆว่าเราลอยน้ำอะในสระน้ำอะมันเบาลงเนี่ยนะ เพราะมีน้ำอุ้มมาอยู่ ประมาณเนี้ย โอเคไหม ต้องหามาก่อนหาแกมมา prime มาก่อน ก็คือแกมมาปกติของดินน่ะลบกับแกมมาน้ำแกมมาน้ำนี่เท่าไหร่ 9.81 ใช่ไหม9.81 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรไอ้ต่อลูกบาศก์เมตรโอเคไหม หรือ1ตันต่อลูกบาศก์เมตรเป็นต้นโอเคไหม ลบออกมา ส่วนค่า Q bar เนี่ยพจน์2ทำยังไง Q bar ก็ใช้สูตรนี้ เอาค่านี้ก่อนแกมมาบาร์ก่อน มันมี A1 A1 คืออะไร A1 คืออันนี้ระยะจากใต้ฐานราก ถึงระดับน้ำโอเคไหม นี่คือ A1 ในกรณีที่น้ำเนี่ยอยู่ระหว่างชั้นเนี่ยชั้น B เห็นไหม จากใต้ฐานรากมาถึงน้ำเนี่ยเป็นค่า A1 เอามาใส่นี้ B คือความกว้างฐานราก โอเคไหมใส่เข้าไปจะได้แกมมาบาร์ ไปใส่สูตร ส่วนถ้ากรณีที่น้ำมันขึ้นมาถึงชั้นจุดที่1เนี่ยชั้นบนเนี่ยเห็นไหม ถึงจุดที่1ปุ๊บ ต้องปรับแก้ค่า Q bar ด้วย เห็นไหมปรับแก้ทั้งสองอย่างเลยทั้งแกมมาทั้ง Q แกมมาก็ปรับแก้อย่างนี้ไปถูกไหม ส่วนค่า Q ทำไง ค่า Q bar เราต้องเอาค่าแกมมาบาร์เนี่ยไอ้แกมมา prime เนี่ย ที่ได้จากการที่เอาแกมมาดินกับแกมมาน้ำ เอามาใช้ตรงนี้เห็นไหม แล้วไงต่อ เอาค่า df ก็คือความลึกจากดินถึงใต้ฐานรากมาใส่ใช่ไหม เอาแกมมาปกติมาใส่ปุ๊บเหลือ A2 A2 คืออะไร A2 คือระยะจากผิวดิน ถึงระดับน้ำ ของดินบนโอเคไหม เนี่ย A2 มันซับซ้อนหน่อยอ่ะ คือต้องจำหน่อยอ่ะ ซับซ้อนหน่อยต้องจำเยอะหน่อย โอเคไหม โอเคไหม อย่างนี้ ซึ่งสูตรเมื่อกี้คืออะไร อันนี้คือกรณีที่น้ำเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางชั้นถูกไหม ก็คือว่า ดินชั้นล่างเนี่ย จมไม่หมดถูกไหม น้ำมันจมแค่นี้ถูกไหม มันก็เป็นอัตราส่วนอะถูกไหม สมมติว่าน้ำชั้นสองเนี่ยจมหมด สมมติน้ำอยู่นี่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าน้ำจมหมดใช่ไหม ค่า A0 เอ้ย A2 A1 เนี่ยค่า A1 เนี่ย จะเป็นศูนย์ถูกไหม ถ้ามันจมถึงนี้พอดีนะ A1 เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น ก็จะได้แกมมาบาร์เท่ากับแกมมา prime ไปเลยถูกไหม โอเคไหม A1 เป็นศูนย์ไงตรงนี้ใช่ไหม เออ สมมติ น้ำมันจมถึงนี่อะ ถึงผิวพอดี อย่างเงี้ย A2 เป็นเท่าไหร่ ถ้าน้ำมันจมถึงนี้พอดีอ่ะค่า A 2เป็นเท่าไหร่ A 2คือนี้ใช่ไหม จากผิวดินถึงน้ำ เมื่อกี้ถ้าน้ำอยู่ตรงนี้ใต้ฐานราก A 1เป็น0ถ้าอย่างเงี้ย น้ำอยู่ผิวดินค่า A 2เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น0ถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้า A 2เป็น0ปุ๊บ Q bar ก็เท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยเป็น0เนี่ยเป็น0ไป ก็เท่ากับแกมมา prime df โอเคไหม ที่จุดนี้นะ จุดที่จมหมดนะ เนี่ยก็จะมีสูตรนะ ถ้าดิน เหนือระดับวางฐานรากจมน้ำบางส่วน เนี่ย ดินเหนือฐานรากคือตรงนี้ดินบนนะ จมน้ำบางส่วนใช้สูตรนี้ใช่ไหม ใช้สูตรนี้ ถ้าดินบนตรงเนี้ย จมน้ำดินเหนือฐานรากจมทั้งหมด ก็เป็น Q bar เท่ากับแกมมา prime df ก็คืออันนี้ใช่ไหม เพราะ A 2เป็น0ไง โอเคไหม แต่ถ้าดินล่างอ่ะ ดินล่างคืออันนี้ ถ้าดินล่างเนี่ย ดินใต้ฐานรากนะ จมน้ำบางส่วนก็เป็นศูนย์เมื่อกี้ใช่ไหม มี A 1มีอะไร แต่ถ้ามันจมทั้งหมด ก็คือตรงนี้ดินล่างจมหมด ขึ้นไปนะดินล่างจมหมดขึ้นไป มันก็คือ effective stress แหละใช่ไหมเป็นไอ้นี้ไป แกมมา bar เท่าแกมมา prime เพราะ A 1เป็น0ไปใช่ไหม ตรงนี้เป็น0ไปก็จบ เทอมนี้เป็น0ตรงเนี้ยโอเคไหม คือต้องวิเคราะห์ว่า น้ำอยู่ตรงไหนแล้วต้องเข้าใจว่าเอ้ย น้ำอยู่นี่ปุ๊บ จะใช้สูตรไหนด้วยโอเคไหม ยากเหมือนนะ ไหวไหมอันนี้
โหยากอยู่พี่ปอนยากยาก
ยากซับซ้อนหน่อย มันซับซ้อนบอกเลยว่า <laughs> ไม่ง่ายอ่ะปิดหนังสือด้วยนะ จะไม่ง่ายอ่ะ ถามใหม่ น้ำอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้อ่ะน้ำอยู่ใต้ B ลงมา แค่ดินเนี่ยดินลึกฐานรากถึงผิวดินเนี่ยลึก df ใช่ไหม เป็นดินบนไหมเนี่ยดินบน df แล้วดินล่างคือลึกมา b ถ้าน้ำอยู่ใต้ดินล่าง หรือถึงดินล่างเนี่ยน้ำแต่นี้ลงมาเนี่ย ลึกลงไปเนี่ยลึกลงไปเนี่ย ไม่ต้องแก้เลยใช้สูตรเหมือนเมื่อกี้ เหมือนที่เราทำเมื่อกี้เลยเนี่ย อันนี้คือแปลว่าน้ำอยู่ลึกไปมากไม่มีผลเลยน้ำบาดาลลึกลงไปแบบ หลายสิบเมตรอะ ไม่เกี่ยวกับนี้เลย ก็ใช้สูตรปกติ แต่สูตรนี้คือที่จะสอบเนี่ยว่าอาจารย์จะเอาข้อบางข้อที่น้ำมันขึ้นมามีผล แล้วก็แบ่งเป็น3ชั้นพอ ชั้นใต้ B ลงมาเนี่ย สูตรเดิมโอเคไหมเนี่ยชั้นใต้ B ลงมาสูตรเดิม เดิมเลย คือปกติเลย กับชั้น2ชั้นใต้ดินลงมาแต่ไม่ลึกมากชั้นใต้หารล่างชั้นกลางอ่ะ ก็คือล่างอ่ะล่างแต่ว่าไม่เกิน B อย่างเงี้ย ต้องมาปรับแก้ดินล่างโอเคไหม ก็มาดูสูตรนี้แหละเนี่ย2กรณี ก็แบ่งเป็นว่ากรณีที่น้ำมันอยู่ที่ครึ่งชั้น ไม่เต็มชั้นใช้สูตรนี้ ถ้าน้ำมันเต็มชั้นพอดี ใช้สูตรนี้โอเคไหม ถัดมา ดินบน หรือขึ้นไปบนหรือว่าขึ้นไปหมดเนี่ย แบ่งเป็น3โซนนะโซนนี้ แบ่งเป็น3โซนเหมือนที่เขาบอกมาเนี่ย3เลข ถ้าน้ำมาอยู่ตรงกลางๆอ่ะเนี่ยน้ำอย่างเนี้ย ไม่เต็มชั้นอ่ะ ก็ใช้สูตร Q นี้ปรับแก้ใช่ไหม ปรับแก้ดินบนQ นี้ ส่วนดินล่างมันเต็มชั้นใช่ไหม ถ้าน้ำอยู่ตรง GW1 เนี่ยนะ ดินบนไม่เต็มชั้น Q พจน์ของดินบนใช้สูตรนี้ ส่วนดินล่าง มันเต็มชั้นไปแล้วไงเห็นไหมน้ำถึงนี่เลย ดินชั้น B มันเต็มแล้ว ก็ใช้สูตรปรับแก้ดินหลังเป็นตัวนี้ โอเคไหม ดินล่างมันเต็มดินบนไม่เต็มใช้นี้ จะต้องมาจิ้มเอาว่า ดินล่างเต็มไหมดินบนเต็มไหมอย่างเงี้ยต้องมาดู วิเคราะห์ให้ออกเนี่ย ตรงนี้ดินล่างเต็มไหมอ่ะ2เนี่ย ดินล่างเต็มไหม น้ำเต็มชั้นไหม
ไม่เต็ม
ไม่เต็มใช้สูตรไหน
สูตรแรก
สูตรนี้ใช่ไหม แกมมานี้นะถูกไหม แล้วดินบนมีน้ำไหม ถ้าเป็นข้อ2เนี่ยดินบนมีน้ำไหม ไม่มีไหมอันนี้แห้งใช่ไหม แห้งก็ ไม่ต้องแก้อะไรเลยเหมือนเดิม ใช้คิวปกติอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเลขหนึ่งเนี่ย เลขหนึ่ง ดินล่างมีน้ำเต็มไหม เนี่ยน้ำตรงนี้นะน้ำตรงนี้เลย ดินล่างมีน้ำเต็มไหมถ้าเป็นเลขหนึ่ง
ไม่เต็ม
ดินล่างนะ อันนี้เป็นน้ำหมดเลยนะชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำหมดเลยนะ
อ๋อเต็มครับเต็มครับ
เต็มนะเพราะฉะนั้นเต็มเนี่ย ดินล่างใช้สูตรไหน ดินล่างคือแกมมาเนี่ยใช้ไหน น้ำเต็ม น้ำเต็มทั้งหมด อันนี้ใช่ไหม เอาแกมมานี้ไปใส่ใช่ไหม แล้วดินชั้นบนน่ะเต็มไหม น้ำเต็มไหม เต็ม DF ไหม
ไม่เต็มครับไม่เต็ม
ไม่เต็ม ไม่เต็ม ดินบนใช้สูตรไหน ดินบนคือ Q ใช่ไหม NQ เนี่ย และ Q bar ใช้อันไหนน้ำไม่เต็ม ก็อันนี้ใช่ไหมเนี่ยจมบางส่วนใช่ไหม ก็หา A ออกมาใส่ ก็มีแค่นี้แหละ แต่ถ้ามันเต็มทั้งสองชั้นนะอย่างเงี้ย มันเต็มสองชั้นเลยเช่นน้ำมันอยู่เหนือฐานล่างเนี่ยเห็นไหม ดินบนก็เต็มดินล่างก็เต็มใช่ไหม ถ้ามันอยู่ในกรณี7เนี่ยอย่างเงี้ย มันคือเต็มทั้งสองชั้นใช่ไหม ก็แปลว่าเราใช้สูตรนี้เลยสองอันเนี่ย Q bar ไปอันนี้ แกมมา bar ไปอันนี้เลยโอเคไหม ถ้าน้ำมันเกินอ่ะ คือมาดูว่าสูตรเนี่ยชั้นไหนมันเต็มบ้างไม่เต็มบ้าง ก็เอาสูตรมาใส่ จบ เดี๋ยวเข้าใหม่มาทำข้อ 3.3 แล้วกัน เวลาหมดพอดี งั้นปิดนะ